ตอนที่สิบหกที่แท้พวกเราก็รักกันมาตั้งนานแล้ว
เสียวเปย นายยังอยู่ที่บ้านหรือเปล่า
อยู่สิมีอะไรเหรอ
นายรีบดูเร็วว่าแหวนแต่งงานของฉันอยู่บนโต๊ะหรือเปล่า
อ๋อ อยู่ในห้องนอนนะ
ถ้างั้นก็ดี เดี๋ยวฉันจะไปเอานะรอฉันก่อนนะ
โอเค งั้นคุณก็กลับมาเถอะ
นายคงไม่ได้สะกดรอยตามมาเพื่อจะแอบถ่ายฉันหรอกใช่ไหมะ ที่นายต้องเลี้ยงฉัน คือนี่ไงล่ะ
นี่มันลายมือเรานี่นะ ทำไมถึงได้
เสือเปย เสือเปย
อ๋อ
นายเป็นอะไรไปนะ
ไม่เป็นไร เจอแหวนแล้วนะ
แหวนวงนี้มันหลวมไปหน่อย เมื่อกี้ตอนอาบน้ำฉันกลัวว่ามันจะหล่น ฉันก็เลยถอดมันออก นายคงไม่โกรธหรอกใช่ไหม
ไม่หรอก หลงหลง จำได้ไหมว่ารูปนี้ใครเป็นคนถ่ายให้คุณ
ก็เด็กผู้ชายคนหนึ่งเมื่อหลายๆปีก่อนนะ ต่อมาเขาส่งรูปภาพมาที่บริษัท ฉันว่าถ่ายได้ไม่เลวก็เลยวางเอาไว้ตรงนั้นตลอด มีอะไรหรือเปล่า
คุณจำได้ไหมว่าเขาหน้าตาเป็นไงชื่อว่าอะไร
อืม ดูเหมือน จะเหมือนกับนายนิดหน่อยนะ ล้อเล่นหรอกนะ เหมือนเขาจะเป็นเด็กมัธยมปลายแล้วมั้ง ผ่านไปตั้งหลายปีแล้ว ฉันจำไม่ได้หรอก ถ้านายชอบภาพนี้ ก็เอาไปเลย ฉันไปบริษัทก่อนนะ
ขับรถดีๆนะ
อืม
เด็กม.ปลายงั้นเหรอ เดสทินี รักนี้พี่ขอ
อืม นี่สิเฉินมากินข้าวสิ อืมเรียกไม่ตอบ
<sighs> เราจะทำยังไงกับแผนงานของเราดีนะ
อือฮึ โอ้ โอ้
เก่งจริงๆ
รองผู้จัดการจิน คุณมาได้ไงคะเนี่ย
ฉันแค่อยากหาที่กินข้าวเงียบๆฉันนั่งตรงนี้ได้ไหม
เออ ค่ะ ถ้างั้นคุณนั่งตรงนี้เลยเดี๋ยวฉันจะเปลี่ยนที่เอง
นี่เธอเกลียดฉันมากงั้นเหรอ
เปล่านะคะเปล่านะฉันจะไปเกลียดคุณได้ยังไง ไม่มีทางหรอกค่ะ เอ้ย ความจริงแล้วเป็นเพราะว่า ผู้จัดการเสี่ยวจินแต่กับน้องชายของฉันคุณกับผู้จัดการเสี่ยวจินก็เป็นพี่น้องกันถ้างั้นเราก็เป็นญาติกันไม่ใช่เหรอคะ ฉันกลัวว่า
กลัวอะไร
ฉันกลัวว่าจะไม่มีคนยอมรับในความสามารถจริงๆของฉันถ้าเพื่อนร่วมงานรู้ว่าฉันมีเส้นสายก็จะยิ่งตีตัวออกห่างฉัน คุณหัวเราะอะไรนะฉันจริงจังมากนะคะ เอ๊ะคุณกินสิคะ
อ๋อ ความจริงแล้ว
อืม
ฉันกับผู้จัดการเสี่ยวจิน ไม่ใช่พี่น้องแท้ๆหรอกนะ
ไม่ใช่พี่น้องแท้ๆเหรอ แต่คุณเองก็แซ่จินนี่คะ
ใช่ ฉันเองก็แซ่จิน พวกเราสองคนเป็นเพื่อนมหาลัยเดียวกัน เมื่อห้าปีก่อนวันที่สามสิบพฤศจิกายน
ห้าปีก่อน
วันนั้นมีคนโทรหาฉัน แม่ครับ แม่ก็รู้ว่าผมชอบหลงหลงทำไมต้องแต่งงานกับพ่อเธอด้วย
ซีเฉิน ลูกเองก็รู้อยู่ว่าหลงหลงปฏิเสธลูกแล้ว ลูกมักจะพูดว่าตัวเองขาดแค่โอกาส แม่เองก็ทำเพื่ออนาคตของลูกนะจ๊ะ
แล้วหลงหลงจะมองผมยังไง เธอไม่มีทางยอมรับผมที่ใช้วิธีนี้เข้าตระกูลจินหรอก แม่จะแต่งงานกับเขาไม่ได้นะ ความจริงแล้วฉันไม่ได้แค่ขาดโอกาส แต่มันคือทั้งชีวิต
ฮะ เฮ้ย ทำไมเราต้องมาได้ยินเรื่องใหญ่ขนาดนี้ด้วยเนี่ย ถ้างั้นคุณยังชอบผู้จัดการเสี่ยวจินอยู่ไหมคะ โอ้ย ค่อยยังชั่วค่อยยังชั่ว งั้นก็ดีแล้วค่ะดีแล้วไม่อย่างนั้นเรื่องนี้ได้ดราม่าแน่ๆเลย แล้วพวกคุณต้องเจอกันในบริษัทเดียวกันทุกวันคงเหนื่อยใจแย่เลยนะคะ
ความจริงแล้วตอนเข้าบริษัทมา ฉันก็เหนื่อยใจจริงๆนั่นแหละ
อืม
แต่ไม่ใช่เหนื่อยที่ว่าจะเข้าหาผู้จัดการเสี่ยวจินยังไงแต่เป็นห่วงทุกวันว่า ถ้าเพื่อนร่วมงานรู้ว่าฉันเป็นลูกบุญธรรม พวกเขาจะมองฉันในสายตาแบบไหน เริ่มแรกคิดว่าจะแสดงฝีมือให้เต็มที่แต่ว่า มันเหมือนกับถูกมัดมือมัดเท้าเอาไว้ ไม่ว่าทำอะไรก็แย่ไปหมด
รองผู้จัดการจินคุณไม่ต้องไปสนใจสายตาของคนอื่นหรอกนะฉันคิดว่าคุณเก่งมากๆเลย
ใช่ อย่าไปสนใจสายตาพวกเขา เธอเองก็เก่งมากนะ
ฉันเหรอคะ
อาจจะมีบางคนที่พอรู้สถานการณ์จริงของเธอแล้วก็อิจฉาเธอมากเหมือนเดิม เพราะมีคนที่คิดว่าการที่เกิดมาเพียบพร้อมยังไงย่อมได้เปรียบเสมอ
อืม ฉันรู้แล้วค่ะ
เหลียงจริงๆ
ฮะ
ฉันคิดมาตลอดว่าการไม่ใช่ทางลัดและพึ่งแต่ความสามารถตัวเองมันดีมากเลยนะ
รองผู้จัดการจิน
พอดีฉันมีงานด่วนต้องทำฉันไปก่อนนะค่อยๆกินแล้วกัน
ฉัน
ต่อไปฉันจะไม่กวนเธออีกแล้ว
เอ่อ เอ่อ รอง ความจริงแล้ว คุณกินข้าวที่นี่ก็ได้นะคะ
เสียวเป่ย
ฮัลโหล เสี่ยวเปย ฮะ
ถ้าเราไม่ใช่คนถ่ายแล้วทำไมข้างหลังรูปถึงมีลายมือของเราอยู่ล่ะทำไมเราถึงนึกไม่ออกเลยว่าถ่ายรูปใบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่กันหรือว่าเราเคยเจอกันตั้งแต่เมื่อห้าปีก่อนแล้ว
มาแล้วเหรอคะเจ้าของร้าน อย่าเรียกฉันว่าเจ้าของร้าน เฮ้ย เสี่ยวเปย นายรีบร้อนเรียกฉันมาขนาดนี้มีเรื่องอะไร
ยังจำเรื่องตอนที่ฉันออกจากตระกูลกู้เมื่อห้าปีก่อนได้ไหม
เมื่อห้าปีก่อนเหรอ
อ๋อ
อืม วันนั้นเป็นวันที่สมบัติของตระกูลกู้ถูกนำไปขาย แล้วนายก็ทะเลาะกับพี่ชายสองคนนั้น ก็เลยออกไปจากตระกูล แล้วหลังจากนั้นนายก็ไปโรงเรียนด้วย
ฉันไปโรงเรียนนั่นเหรอ
ก็ใช่นะสิ ฉันยังได้ยินมาว่านายไปทะเลาะกับอาจารย์ฝึกสอนคนหนึ่งด้วย
เราไปโรงเรียนด้วยงั้นเหรอ
อืม มีอะไรงั้นเหรอ
จริงๆไปที่หนึ่งกับฉันหน่อยมีเรื่องที่ฉันต้องยืนยันกับเธอ
ไป
ไปกัน
เอ๊ะไปไหนอะ
ยังบอกอีกแล้วว่าไม่ใช่เพื่อที่จะแอบถ่ายพี่
ก็ผมจงใจถ่ายนี่ครับ ที่นี่ล่ะฉันเคยเจอเขาวันนั้นแน่
นายพาฉันมาที่นี่คิดจะทำอะไรกันแน่
เธอดูรูปสิ
ดูก็รู้แล้วว่าเป็นผู้จัดการเสี่ยวจินของเรา
นี่เป็นรูปเมื่อห้าปีก่อน ฉันสงสัยว่าฉันเป็นคนถ่ายมัน
นายไม่เป็นไรใช่ไหมเนี่ยห้าปีก่อนนายยังเป็นเด็กม.ปลายอยู่เลยจะไปถ่ายรูปเธอได้ยังไง
ฉันจำได้แค่ว่าเมื่อห้าปีก่อนหลังจากฉันฟื้นที่โรงพยาบาลคุณป้าก็รับฉันไปบ้าน แต่จำไม่ได้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างหลังจากที่ฉันออกจากตระกูลกู้ไปนี่แหละที่ฉันอยากจะยืนยันกับเธอเธอยังจำได้ไหม วันที่ฉันออกจากตระกูลกู้แล้วไปโรงเรียน มันวันที่เท่าไหร่กัน
ดังนั้นนายก็เลยพาฉันมาถึงที่นี่เพราะไอ้นี่เนี่ยนะเรื่องเล็กแค่นี้โทรถามก็ได้นี่พ่อคุณฉันต้องรีบไปทำงานนะ
นี่ เดี๋ยวก่อนสิรีบบอกฉันมาเร็วว่าวันนั้นเป็นวันที่เท่าไหร่กันแน่ขอร้องละรีบคิดเร็วสิ
วันที่สามสิบพฤศจิกา
แน่ใจขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็ใช่นะสิ วันนั้นกว่าฉันจะรวบรวมความกล้าไปสารภาพรักกับหัวหน้าห้องที่ชอบมาตั้งปีหนึ่งได้เขาไม่ได้แค่ปฏิเสธนะยังมีเหตุผลตั้งสี่ข้อในร้ายๆทั้งนั้นชาตินี้ฉันไม่มีทางลืมหรอกนะ
สุดยอด สุดยอดสุดยอดสุดยอดไปเลย
นายเป็นอะไรของนายเนี่ย
ดูวันนี้ถ่ายรูปสิสามสิบพฤศจิกาเป็นวันเดียวกับที่ฉันออกจากตระกูลกู้หลงหลงเคยมาแถวโรงเรียนเราและฉันเป็นคนถ่ายรูปนี้เองพวกเราเคยเจอกันวันนั้นน่ะ
สามสิบพฤศจิกายน บังเอิญขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็ใช่นะสิ หลงหลงอยู่บริษัทไหม
อยู่สิ
ขอบคุณ
ฮะ
ขอบคุณนะ
นายนัดเวลากับตาแก่แซ่จินด้วยนะสองวันนี้ฉันจะพาเสี่ยวเป่ยกลับไปเยี่ยม
ได้ครับผมทราบแล้วแต่มีเรื่องหนึ่งที่ต้องบอกกับคุณช่วงนี้นายกู้มาหาผมเรื่องเมื่อห้าปีก่อนของคุณ
ทำไมเขาถึงยัง
หลงหลง
เฮ้ย
อุ๊ย
กระหนุงกระหนิงกันเลยเออ
โอ้ฉากเลิฟ
เนี่ย
โอ้
ซีน
น่ารักดีนะเนี่ย
กอดกันงี้เลย
ยอดเลยอ่ะ
คู่เนี้ย อ่า
คิดถึงกันน่าดู
โอ้ดูสิ
น่าฟินเชีย
อยากมีบ้าง
ไม่จู่ๆนาย
อุ้ย หืม
จูบกันด้วย
โอ้โหจูบโชว์ด้วย
โอ้หวานมาก
ปัดสีปัดเถลิง
ขาไม่ไหวอยากดู
เฮ้ยไม่เอารับไม่ได้ผมรับไม่ได้
อยู่ไม่
ไหนๆก็ไหนๆถ่ายรูปแป๊บ
จู่ๆนายเป็นอะไรของนายเนี่ย
ผมอยากจะบอกคุณเป็นคนแรก ว่าเราเคยเจอกันตั้งแต่เมื่อห้าปีก่อนแล้วตอนนั้น ผมก็ชอบคุณ ตั้งแต่แรกเห็นแล้ว โปรดติดตามตอนต่อไป ว่ากันว่าทุกคนจะตกหลุมรักเพียงแค่ครั้งเดียวในชีวิตเท่านั้นและหลังจากนั้นคุณจะตามหาเงาของเขาหรือเธอ
夕阳悄然划过了天际，向我吹了你千百万里。会不会是星河的秘密？奔赴星空也不留痕迹。幻想我们距离无法停止想你，你和我之间好像动了个关系，带你去银河系，坠落在你眼里，不管几万里也要去星空旅行。云朵偷喝了我屋顶的酒，微醺着被晚风牵走，一不小心撞到你的胸口，悄悄藏在了星星背后。